เราปลูกแคคตัสหางลิงไว้ในขวดน้ำอัดลมแบบนี้ก็สวย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาชมมุมแคคตัสกันนะคะ เรามีแคคตัสหางลิงที่เราไปขอขยายมาจากร้านเพื่อนนะคะ ที่เขาขายก๋วยเตี๋ยว ตอนนี้เราขยายไว้ในขวดน้ำอัดลม เราเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแคคตัสหางลิงของเรานะคะ ตอนนี้หางเขาก็ยาวมากเลยแล้วค่ะ แต่บ้านเพื่อนก็ยิ่งยาวแล้วก็และกำลังจะออกดอกด้วยนะคะกำลังออกดอกสวยๆเลยค่ะ ดอกเขาเป็นสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแคคตัสหางลิงบ้านเรากันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูแคคตัสหางลิงบ้านเพื่อนกันนะคะไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะแคคตัสหางลิงที่เราปลูกไว้ในขวดน้ำอัดลมแบบนี้นะคะ ปลูกไว้ในขวดน้ำอัดลมแบบนี้ ตอนนี้เขาแตกหน่อเยอะมากนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะกำลังแตกมาใหม่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็หน่อใหม่นะคะ สี่นะคะ แล้วก็อันนี้หน่อเก่าแต่เขาแทงแทงหน่อออกมาใหม่แบบนี้นะคะ ห้านะคะ อันนี้อันเก่าของเขานะคะ ซึ่งเขาแทงยอดออกมาแล้วตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ห้าหน่อนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ที่เราแยกออกมาจากต้นที่เราขอเขามาจากร้าน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ของเขาที่งามๆนะคะ แล้วก็หางเขายาวมากนะคะเขาเลี้ยงมาหลายปีแล้วนะคะ แต่ของเรานี่เพิ่งได้เลี้ยงต่อนะคะ เดี๋ยวเราคงต้องขยายแล้วนะคะ ตอนนี้เราปลูกไว้ในขวดน้ำอัดลมแบบนี้นะคะ และเราก็พามาชมแคคตัสบ้านเพื่อนกันนะคะ ตอนนี้เขาจัดมุมสวยมากนะคะ เขาเปลี่ยนมุมใหม่นะคะ จัดโซนแคคตัสเอาไว้ด้วยกันแบบนี้ แล้วก็เรียงไว้เป็นชั้นนะคะ ชั้นล่างชั้นบนนะคะ แล้วก็กำลังจะออกดอก อันนี้ชั้นบนก็จะเป็นกระถางเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แคคตัสบ้านเขาสวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะมีกำลังออกดอกนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารัก แล้วก็ชั้นล่างก็จะเป็นกระถางใหญ่ๆนะคะ กระถางใหญ่แล้วก็หัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อยู่ชั้นล่างแบบนี้นะคะ ที่บ้านเขานะคะ เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราก็จะมาทาน ไม่ไม่ได้มาบ่อยนะคะ แต่ก็จะแวะมาดูแล้วก็ชอบแคคตัสนะคะ บ้านเขาจัดแล้วก็ปลูกไว้ได้สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูมุมแคคตัสหางลิงกันนะคะ ที่เราขยายหน่อไปไว้ที่บ้านเราหนึ่งหน่อเขาให้เราไปนะคะ นี่นะคะ แคคตัสหางลิงบ้านเขานะคะ หางยาวมากเลยค่ะ เขาเลี้ยงมาหลายปีนะคะ และนี่กำลังออกดอกค่ะ ดอกเขาสวยน่ารักเลยนะคะ ดอกสีชมพูตรงปลายหางลิงของเขาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็กำลังออกดอกนะคะกำลังออกดอกอยู่สองต้น แล้วก็แคคตัสของเขาแต่ละต้นนะคะ หางก็กำลังแตกยาวๆเลยนะคะ น่า น่าปลูกแล้วก็น่าเลี้ยงมากเลยนะคะ สวยๆมากเลยนะคะ เลี้ยงง่ายนะคะ แคคตัส ถ้าใครชอบไม้ที่มีความอดทนสูง แนะนำให้เลี้ยงแคคตัสเลยนะคะ ไม่ต้องบำรุงอะไรเยอะนะคะ เพียงรดน้ำบ้างเป็นบางวันแค่นั้นเองค่ะ ค่ะ คลิปนี้คงเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดี